มันคดีเก่าเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันที่มีปัญหากันนะ
ผู้การมาให้ผู้การเข้า
มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่มีของ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของที่ เก่งมากเลย ศาลอาญากรุงเทพใต้ คดีไอ้หลุยใช่ไหม โอ้โหนี่ไงพี่หญิงบอกนี่ไง พวกน้องนะทำอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร นี่นี่นี่ เราทำเอ้ยติดต่ออัยการ เฮ้ยไม่เป็นไรเฉยๆไอ้เรื่องไอ้หลุยกูบอกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้พวกน้อง
มันเกิดอะไรขึ้น
ผมโดนหักหลังเป็นคดีเก่าตั้งแต่ปีหกสี่
ใครมันหักหลังใคร
ไปไปเชิญเชิญเชิญด้านห้องสอบสวนครับ
ทั้งการเมืองทั้ง ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
ไปกล่าวหาขนาดนั้นมันมีหลักฐานเหรอ
ผมถึงบอกผมทำเรื่องแล้วกำลังอยู่ระหว่างทำเรื่องขอความเป็นธรรม
อ่า
มีเรื่องขอรายเดือนห้าแสนไหมครับรอง
กับอัยการ นะ
แล้วไป
มีเรื่องขอรายเดือนห้าแสนไหมครับ
ขอใครเดือนห้าแสน
รายเดือนมีไหมมีไหม
มีแต่ผมร้อง
ครับครับว่า
มีแต่ผมร้องตำรวจนะแต่ละโรงพักหรือผู้บังคับการคือตำรวจในนอถูกผมร้องเกือบแทบจะทุกทุกทุกหน่วยงาน
อ่า
อ่าแล้วจับจับ
ซึ่งก็มันก็เป็นเรื่องจริงตอนนี้
จับเนี่ยมันเป็นหมายจับไหนอ่ะ
เขาเพิ่งไปขออนุญาตศาลออกหมายคดีตั้งสี่ปีที่แล้วซึ่งมันมันผมมามอบตัวหมดไปแล้ว
คดีอะไร
อ่า
ที่โรงพักทองหล่อที่เขากล่าวหาว่าผมไปอุ้มคนไต้หวัน
คดีอะไร อ่า
ซึ่งคดีนั้นเนี่ยนะมัน คือสำนวนเนี่ย อัยการเขาสั่งฟ้อง
นะฮะ
เขาให้ผมเนี่ยไปมอบตัวเพื่อต่อสู้คดีแต่ผมเนี่ย ทำหนังสือขอความเป็นธรรมที่อัยการอยู่แต่ระหว่างนี้เพิ่งไปพบอัยการฝ่ายมาศาลอาญาอัยการกรุงเทพใต้ปรากฏว่าเขาพนักงานสอบสวนที่เนี่ยไปขออนุญาตศาลท่านออกหมายจับผม
อืมแล้วไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันเหรอที่บอกว่าอักษรสอเรื่องไม่เกี่ยวนะ
เมื่อสองวัน ผม ไม่ได้เกี่ยวข้อง อ๋อไม่เกี่ยว
เอาให้แน่
นี่ถ้าสันทนะเกี่ยวข้องสันทนะมีแต่จะชี้เป้าว่าใคร
อ่า
ทำเว็บพนันอะไร
อ่าฮะ
รวมถึงฝ่ายการเมืองด้วยแต่ขณะนี้มันมั่วกันทั้งไอ้โจ๊กทั้ง
อ่าฮะ อืม
ไอ้ต่อศักดิ์อะไรผมก็เลยมายังไม่อยากยุ่งแต่พออยาก
อ่า อ่า
อยากจะตัดคือคือเป็นหมายจับไม่เป็นไรแต่มันคนละคดีไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องเว็บเรื่องอะไรเลยไม่เกี่ยวโอ้โห
อ่า มั่นใจนะ อ่า
วันสันทนะพูดแล้วคำไหนก็คำนั้นนะไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ว่าเขาจะมากลั่นแกล้งผมนะหรือจะตัดตอนอะไรเรื่องนี้เรื่องนี้ผมใช้สิทธิประกันได้มันไม่มันคดีเก่าไม่ได้กังวลแต่มันจะทำให้ยุ่งยากต่อไปทางการเมืองเพราะเรื่องนี้ต้องรู้ว่าฝ่ายการเมืองผมก็ไม่ยอมเขานะแล้วใครสั่งการเรื่องนี้แล้วส่งมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วในนครบาล
โอเค
ใครครับใครครับใครครับ
ต่อไปก็นครบาลมันก็จะไม่เป็นสุขถึงบอกว่า นี่เปิดศึกกระโจกคนหนึ่งก็พอแล้วแต่มาสันทนะอีกคนเดี๋ยวมันก็สังคมมันก็จะวุ่นวาย
กำลังกำลังบอกว่าตอน
นะ อย่าไปทำให้มันมีเหตุนะ
กำลังกำลังบอกว่ากรมตำรวจจะเปิดศึกกับสันทนะ
ก็ก็แล้วใช่ไหมล่ะอย่างผมเนี่ยจะหนีไปไหนเนี่ยนะโทรศัพท์หมายออกตั้งแต่วันที่สิบโทรศัพท์กิ้งเดียวผมก็มา